สวัสดีครับ วันนี้ 25 สิงหาคมนะครับผมเฮ้ยสิงหาเหรอสิงหา นี่ครับ มี patch ใหม่เข้ามานะครับ ของ Fish It นะครับผม RoBlox เห็นปกก็รู้แล้วครับ New Island ก็คือเกาะใหม่ใช่ไหมเนี่ย นี่ครับ เดี๋ยวเราดูในอัปเดตกัน New Spawn เหรอ Island อ๋อ ชื่อเกาะมาเหรอ แล้วก็ 2 ความลับปลานะครับ ปลา2ความลับเพิ่มขึ้นมา แล้วก็ Spin Wheel Wish 2 สี่เฮ้ย rod skin แบบลึกลับ ก็คือคันเบ็ดลึกลับ 2 อย่างเหรอ แล้วก็ทั่วไป use code lot for two potion อ๋อหมายถึงใส่โค้ดแล้วได้ 2 potion ฟรีเหรอ ก็คือ potion 2 ขวดเหรอ เดี๋ยวเราดูข้างในดีกว่า ดูข้างนอกแล้วมันงง <laughs> ข้างในน่าจะมีรูปบอกอยู่นะ อ๋อเขาเป็นเกาะรูปร่างเกาะใหม่นี่หว่า ผมก็ว่าอยู่นึกว่าคือเกาะแรกที่เราเกิดแล้วครับผมว้าโลมาเพชฌฆาตความลับ อันนี้ปูอะไรอ่ะ โอ้โห เพิ่มปลามาใหม่5เหรอ ไหนดูสิ spin กาชา อ๋อ กาชาก็คือนี่ไง ไอ้ rod อะไอ้ skin อะ skin คันเบ็ดอะแล้วก็ boat เหรอ hyper boat hyper boat นี่ไอเรือลำเขียวเอาวะเดี๋ยวดูกัน แล้วก็ inventory cap to ใส่ปลาได้มากกว่า 5,000 ตัวป่ะ auto sold reaction to catch cap fix bug นี่ไงมันเขาบอกเขาน่าจะแก้ไขเรื่อง bug auto fishing แล้วโอ้เขาทำมาใหม่เว้ย นี่ครับ ถึงว่าละช่วงนี้ คือตั้งแต่วันที่ 18 มานะ ผมว่านะ bug แม่งเยอะมากอะ auto bug ก็มีครับ ไหนขอดูเกาะใหม่ นี่กับนี่ไง Fisherman Island เขานี่คือเกาะแรกที่เราเกิดมาใช่ไหมเนี่ยเขาทำใหม่ครับ มีปลาอะไรมาใหม่วะเมื่อกี้ นี่ปลาธรรมดา นี่ กบก็มาครับกบนี่หายาก อ๋อ แสดงว่าเกาะแรกมันใส่ลึกลับเข้ามาครับผมต้องลองตกแล้วว่ะโอ้ยตัวนี้หนักเอาเรื่องอยู่นะ อะไรรู้เนี่ย 477 กิโลกรัมสูงสุด นี่โลมาเพชฌฆาตโอ้ ใหญ่กว่าปลาวาฬอีกอะ 126.78K ดูดิปลาวาฬเท่าไหร่ 116.0K โอ้โหใหญ่ชิบหาย โดยเฉพาะคาเคนนี่ใหญ่ที่สุดในเกมแล้วมั้งเนี่ย 389.73K เนี่ย ใครตกได้คาเคนก็ภูมิใจได้เลยนะ โอ้โหหนึ่งในร้านอาหารที่กูปล่อยยาวๆเลยมหาสมุทร <laughs> ลองดูดิว่าจะได้เปล่าเราดูใหม่ซิมีอะไรบ้างคันเบ็ดร้านของบิลลี่บ๊อบนี่ดูชื่อซะก่อน อ๋อเขาเปลี่ยนตั้งตรงนี้เหรอ ปกติมันมีทางขึ้นไง อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ นี่ที่ขายปลา แล้วเนี่ย อะไรอ่ะ คืออะไร น้ำยาขนมจีนมั้งเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ อ๋อ มันทำอย่างนี้เลยนี่หว่า นี่อะไรอ่ะ อุปกรณ์ดำน้ำอ๋อ นี่เรด้านี่เขาตั้งขายตรงนี้แล้วครับผม แล้วคนขายไปไหนอ่ะ ไม่มีคนขายเหรอ เขาเปลี่ยนใหม่นี่ไอ้นี่รูเล็ตอุ้ย ไปดู นี่ครับ ถ้าเราหมุนมีโอกาสได้คันเบ็ดแบบ skin 2อันนี้ครับ มีเลเวล 1เลเวล 2อ่ะเนี่ย สายเติมตังก็ภูมิใจไป อุ้ยมีตัง <laughs> เนี่ย ใครเติมตังค์หมุนก็เต็มที่เลยนะโหโคตรสวยเลยเนี่ย ยังสวยอ่ะ ปีกหกปีกอ่ะ คันเบ็ดแอเจลิงปะเนี่ย <laughs> อันนี้แบบ ซองกินอูครับความมืดครับ อะไรแบบเทพอันนี้แบบความมืดโอ้ ไม่ธรรมดาผมลืมดูเรืออะไรเมื่อกี้มันมีเรือมันบอกเรือบวกอะไรเข้ามาด้วยวะเดี๋ยวดูสิ มันมีอะไรปรับเปลี่ยนแล้วหรอวะ hyper boat พิเศษก็มาเดี๋ยวดิ นี่เรือใหม่เรือใหม่โอ้ ถึงจะเห็นนี่เรือใหม่เรือใหม่ speed เอาเรื่องอ่ะ โอ้ ควบคุมไม่ดีเท่าไหร่นะแต่ว่า <laughs> มันเร็วดีอ่ะใครก็ได้ donate ให้ผมหน่อยผมอยากได้เหลือเกินอ่ะเรือเนี่ยโอ้อย่างเร็วอ่ะเต็ม max เลยอ่ะเฮ้ยทำไมราคามันอ๋อ hyper boat มันนั่งได้กี่คนวะ7คน อันนี้มัน3คนครับ hyper boat เร็วกว่า 20% เองนะโอ้อย่างถูกอ่ะ195 Robux อ่ะ Robux ผิด โอ้โหโคตรดีอ่ะ195มึงโยนกูอีกแล้วโอ้โหวันนี้ก็อัปเดตประมาณนี้นะเดี๋ยวเราตกกันมาล่าปลาเดี๋ยวเรามาล่าออก้ากันดีกว่าเนี่ยฮะเฮ้ยน่าสนใจว่ะผมของใหม่เพียบเลยผมลองปล่อยทิ้งไว้ดีกว่าปลาเกาะแรกเยอะมากเลยครับเนี่ยเขาทำใหม่ครับโอ้โหแต่ว่าไอ้พวกนี้แม่งล่าผมไปล่ามาเป็นโคตรนานตั้งแต่เซิร์ฟเปิดมาเลยยังไม่ได้เลยใครที่ได้แม่งแบบโชคของโคตรโชคดีนะเว้ยเอาจริงไอ้พวกคาเคนเนี่ยโชว์ได้เลยนะเอาจริงอย่าขายนะโชว์นะเอาไว้โชว์นะคุณจะเป็นแบบตัว rare เลยอะถ้าคุณมีตัว rare เลยอะก็เห็นกันไปนะครับผมสำหรับอัปเดตวันนี้นะฮะ Galactic Skin ครับนี่ โอ้โห โอกาสได้ 1% โอ้โหโคตรโหดเลย คือถ้าเราได้นี้ปุ๊บเราหมุนอีกรอบนึงมันจะเป็นเลเวล2ให้ใช่ป่าวะอันนี้ผมไม่รู้นะเพราะผมไม่เคยเติมกันโอ้โห999ไอ้990 Robux อะถ้าเติมเอาจริงก็หลายร้อยอยู่นะคือหลังวันที่18มานะผมเจอ bug นะ ปล่อย auto นะปุ๊บแล้วขีดตรงเนี้ยเลขตรงเนี้ย ขึ้นเป็นพันเลยนะเว้ยไม่หยุดสักทีอันนั้นคือ bug นะครับผมเขาแก้ bug แล้วเห็นเขาบอกเขาแก้ bug ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะไม่รู้นะว่าสมบูรณ์หรือเปล่านะกูอยากให้มันแก้นี่มากเลยอะ ไอ อะไรวะ ไอเรื่องที่แบบตกปลาลึกลับยากเกินอะ <laughs> โคตรยากเลยตอนนี้ยากชิบเป่งเลยตั้งแต่หลัง18มาตกโคตรยากเลยก่อนหลังวันที่18มานะผมเจอใน FC ผมนะเขาบอก bug เจอนะมีคนหนึ่งโคตรน่าสงสารเลยครับซื้อคันเบ็ด8ล้านนะเว้ยแล้วเติมเงินด้วยใช้ Robux ใช้บัตร Roblox เติมเงินซื้อและ bug ครับผมไม่ได้คันเบ็ดครับคอมเมนต์เข้ามาในช่อง TikTok ผมอะโอ้โหอย่างน่าสงสารเลยผมบอกชิบหายทำไงดีวะช่วยเขายังไงดีวะผมก็เลยบอกว่าต้องลองติดต่อทางไอเนี่ย Discord ครับผมซึ่งส่วนใหญ่เป็นฝรั่งด้วย <laughs> Discord ของคนที่เขาสร้างไอ้ Roblox เนี่ยไอ้ตัว Fishing It เนี่ย เขาบอกซวยแล้วครับ <laughs> ผมก็ไม่รู้ช่วยไงวะผมก็ไม่ใช่เจ้าของเซิร์ฟอ่ะผมก็ คนเล่นคนหนึ่งเหมือนกันน่ะแต่แค่ทำคลิปให้ดูเฉยผมก็ไม่ได้ค่าสปอนเซอร์อะไรนะคน donate อะไรผมก็ไม่มีนะไม่งั้นผมคงซื้อ skin แล้วแหละตอนเนี้ยแล้วก็ bug ที่เจออันหนึ่งก็คือไอ้เรื่อง auto เมื่อกี้แหละครับผมที่เจอมานะช่วงนี้ก็น่าจะแก้ bug แล้วแหละโอ้โหแต่เรือแม่งชอบว่ะเรือเนี้ยอ๋อนี่เหรอโค้ด use code 100M ไหนลองกดดิ 100M เหรอ ร้านค้านี่เปล่าวะ 100M M นี่เหรอ โค้ดป่าวะ ไอ้ย่า อ๋อใส่ตรงนี้เลยเหรอโค้ด 100M ง่ายอย่างนี้เลย ว้าวของเข้าตัวอ๋อนี่ครับ นี่น้ำยา2ขวดครับผมอย่าลืมมาใส่โค้ดนะผมเจอแล้วนี่ครับโค้ดนะเขาสั่งเขาแจกโค้ดมาให้นะนี่โค้ด 100M นะฮะพิมพ์มาเลย 100M เรียบร้อยฮะโอเคครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมวันนี้ขอตัวไปตกปลาก่อนนะครับผมบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด sub ให้ผมด้วยล่ะ